อ่ะกดลิฟต์กดแล้วเนาะ เอาไปสองตายายจูงกันไป เออ ไปจำทางออกได้อยู่บ่นี่ จำได้เนาะ <laughs> จำทางออกได้อยู่ กลับไปนี่ละตัดในเด้อเล็บตีนเล็บมือนะ เออเดี๋ยวหาตัดเล็บให้ เออ ในที่สุดหมอก็ให้ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าเพิ่นมีแต่เลือด หัวแตกพี่น้อง หัวแตกไม่มีเลือดข้างในสมอง หมอบอกออกได้ แต่ว่าต้องไปล้างแผลเย็บแผล ต้องไปล้างแผลที่ อนามัยทุกวัน ลุงศาสตร์แล้วเนาะพาไปเด้อ พาไปอนามัยซุมื้อไปล้างแผล วันที่26ก็ไปตัดไหม นี่เราท่านชื่อของแก นะวาสนาซาลานคำ ซาลานคำพี่น้อง บ่แม่นซาลา ไปบอกเพิ่นว่าวาสนาซาลาคำ หาบ่พอพี่น้องเอ้ย ไป พามาเยี่ยวจับเอายานะ เดี๋ยวค่อยบอกวิธีการกินยา เอาพี่น้องเอ้ย ออกจากโรงพยาบาลแล้ว โอ้ย
รถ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 ได้ไปยังเนี่ยได้
ย่างเทิงฟุตบาทอย่าไปย่างเทิงถนนหลายเดี๋ยวสิได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลอีกเด้ <laughs> แม่ไหนดีอยู่บ่อิ่มแล้วบ่เข้านะ
อิ่มแล้วค่ะเลย
ต้องมีค่านำได้เว้านำ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วค่ะ
ค่าเด้อยู่ไส
ค่ะ
ค่านำเด้อ
กินแล้วบ่ยาหัน
อย่าเดี๋ยวกลับไปฮอดบ้านจัง
ค่ะ เบิ่งรถ
จื้อไว้เด้อเทื่อหน้าน่ะซื้อเมียเจ้าน่ะ วาสนาสาลาน บ่แม่นศาลาสาลานคำ
เบิ่งรถเบิ่งรถอะไร
หมอเพิ่นได้ยินนั่นเลยว่าสลัดป่ะ
ศาลาเจ้าบอกว่าอันวาสนาศาลา เจ้าบอกว่าศาลาคำ แต่ว่าซื้อ
อช้างอันนี้น่ะ
เมียเจ้าเนี่ยสาลานลานบ่แม่นลา
วาสนา
วาสนาซาลาน
สาลาคำ
ชอช้างชาลานชอช้างชอช้าง ชาลานคำ
เบิ่งแล้วแน่ยางกันนะ
เออ
เคยย่างไปในเมืองตลอดลา
เออปกติเรา
ก็ย้อนนี่ว่าเมื่อจะแก้แต่
แม่นอยู่เราเคยย่างแต่ว่าเบิ่งแล้วน้
ก็ย้อนนี่ว่า
ท่านบ่มาฮับในย่างเมื่อแม่นบ่
โอ้ยบ่ย่างเด้เมื่อยเด้
เมื่อยบ่
เมื่อยดังเมื่อยเลย
อืม
เอ
ำย่างบ่ไหวแล้วบ่
อ
ไหวอยู่
แต่ก็เมื่อย
ไหวอยู่ ปกติย่างจักกิโลมือนึงน่ะเคยย่างหลายสุดนะ
ค่อยย่างเด้อาศัยก็เจ้านั่งรถก็เจ้ามาบ่เคยย่าง
เคย เออบ่เคยย่างแต่คือเห็นย่างนำทางอยู่ตลอดซะนะ
ย่าง
เออมื้อนี้เด้ให้ปั่นจักรยานเมื่อเป็นจังได
บ่สิเมื่อแล้วมาละปั้นนะจักรยานบ่แม่นแนว
เมื่อยค่ะแหละ
มันเมื่อยเนี่ย
เอ
เมื่อยเนาะ
อย่างบ่ไหวปั่นจักรยานบ่ไหวค่ะแหละเมื่อย
รถเฮาจอดอยู่ไสล่ะบัดนี้
พูนรถค่ะ
ขี่ข้างหน้าหรือข้างหลังบัดนี้ ขี่ข้างหน้าเนาะแดดเนาะ
ข้างหลังก็ได้
เอาข้างหลังอีกแล้ว มันแดดได้
โอ้ยสูบยา โอ้ยสูบยาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลยโอ้ย
เอา โอ้
มันเย็นได้อยู่ข้างนอกเด้มันลมพัดเด้
บ่นั่งบ่หน้าเดี๋ยวนี้
บ่ครับ
มันฮ้อนกระดอได้นี่เด้
ก็บ่ฮ้อนปานใดล่ะ
แต่อ้วนให้เขานั่งหลังแต่ว่าชิดตรงนี้ไง ชิดข้างในนี่
ไหว สิพานั่งหน้ากับบ่นั่งได้บ่นี่
เออคิดในข้างในหน่อยได้นะ
นั่งหน้าหรือนั่งหลัง
นี่นะครับ
นั่งทางหน้า
อ้าวนั่งทางหน้าได้นี่เด้
นั่งทางหน้า
ข้างหลังนี่เย็นเลย
นั่งทางหน้า
เลยเจียลาเลยว่ะเลยบ่กินข้าวนี่
เอ
เออเจ๊กะกินข้าวกินน้ำเนี่ยอยู่
ในซูนไม่ซูนนี่ชิดนี่
เอา
บ่นั่งหลังนี่ล่ะ
นั่งชิด
เออ
เออนั่ง
เอา
เอานี่ปูแล้วก็นั่งชิดนี่
โอ้
เอาขึ้นไหวอยู่บ่
ไว้เลยเนาะเราแม่ก็ไหว
ไปจับประคองเมียเจ้าบุญดูเออจับดากยู่ขึ้น เอาสาด
เอาสัตว์ปู
สินั่งน้ำกันอยู่นี่ เพิ่นสิสูบยา
นี่เอานี่ก้อนเอานี่ปูนั่งชิดข้างในเพราะมันฮ้อน
เอานี่ปูไปสนะ เดี๋ยวรถออกโตก็ยังเย็นอยู่ดอกสนะพานั่งหน้าก็บ่นั่งได้ป่ะนี่ มันฮ้อนป่ะนี่
นั่งหลังเลยนะครับมัน
เออนั่งหลัง
ง่ายกว่า
ยาสวีทก็หลายได้
ว้าย
เออนั่งติ้งนี่นั่งติ้งนี่
ยาสวีทก็หลายได้อยู่ข้างหลังนะ เด้อ เดี๋ยวค่อยหอมแก้มนะ กลับไปก่อน
โอ้ย
<laughs> โอ้ เออโอ้ฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ว้าเตาอบคักๆเลยรถนี่
สุเจ้ามีน้ำกินอยู่หัน
เอาฝากไว้ท่านี้ทุกท่าน
มีน้ำ
สวัสดีครับ